สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวสาวิตรี ลีศรีนะคะ เป็นนักศึกษาฝึกสอนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะ รับผิดชอบในการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เทอมนี้เราจะได้เจอกันทั้งเทอมเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องตัวประกอบของจำนวนนับ ตัวหารร่วมมาก ตัวคูณร่วมน้อยกันนะคะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ จำนวนนับและตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันเลยนะคะ นักเรียนเห็นอะไรบนหน้าจอไหมคะ อ่ะ ดูนะคะว่ามีดินสอกี่แท่งนะคะ มีดินสอหนึ่งแท่งนะคะ มาดูกันต่อเลย ต่อมามีดินสอกี่แท่งคะนักเรียน เก่งมากค่ะ มีดินสอสองแท่งค่ะ มาดูต่อกันอีกนะคะ นักเรียนเห็นดินสอกี่แท่งคะ ค่ะ ทั้งหมดมีดินสอสิบแท่งนะคะ รูปทั้งหมดนะคะ เป็นการแสดงจำนวนนับนะคะ จำนวนนับหมายถึงอะไร จำนวนนับหมายถึงจำนวนที่นับสิ่งของต่างๆ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ จำนวนคู่กับจำนวนคี่ ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะคะ และมีอยู่หนึ่งจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนนับ นั่นก็คือศูนย์นั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นดินสอบนหน้าจอไหมคะ มีทั้งหมดสิบแท่งนะคะ ครูอยากให้นักเรียนแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสองแท่งนะคะ จะสามารถแบ่งได้กี่กลุ่ม มาลองแบ่งกันเลยนะคะ แบ่งกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ และกลุ่มที่ห้านะคะ อ่าดินสอทั้งหมดสิบแท่งมีกลุ่มนะคะ ไม่มีดินสอแท่งใดเลย ที่ไม่มีกลุ่มจะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ คือ สิบ หารด้วยสอง เท่ากับห้านะคะ แบบนี้ถือว่าเป็นการหารลงตัวนะคะ มีดินสอสิบแท่งเหมือนเดิมเลย ครูต้องการให้นักเรียนแบ่งเป็นกลุ่มละสามแท่งจะสามารถแบ่งได้กี่กลุ่มนะคะ มาลองแบ่งกันเลย กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม อ้าว มีดินสอหนึ่งแท่งนะคะ ที่ไม่มีกลุ่ม จะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ คือ สิบ หารด้วยสาม เท่ากับ สาม เศษหนึ่งนะคะ แบบนี้เป็นการหารไม่ลงตัวนะคะ มาดูต่อกันเลยนะคะ มีดินสอสิบแท่งเหมือนเดิมเลยค่ะ ครูต้องการให้นักเรียนแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสี่แท่งนะคะ จะสามารถแบ่งได้หรือไม่ มาลองแบ่งกันเลยค่ะ แบ่งกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง อ่า มีดินสอเหลือสองแท่งใช่ไหมคะ ที่ยังไม่มีกลุ่ม แบบนี้จะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบ หารด้วยสี่ เท่ากับ สอง เศษสอง นั่นเองค่ะ แบบนี้เป็นการหารไม่ลงตัวนะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะ มีดินสอสิบแท่งเหมือนเดิมนะคะ ต้องการแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละห้าแท่งจะสามารถแบ่งได้หรือไม่คะ อ่า มาแบ่งกันเลยค่ะ แบ่งกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง อ่า แบบนี้นะคะ ไม่มีดินสอแท่งใดเลยที่ไม่มีกลุ่มจะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบ หารด้วยห้า เท่ากับสองนะคะ เป็นการหารลงตัวค่ะ ต่อมานะคะ มีดินสอสิบแท่งนะคะ ต้องการแบ่งเป็นกลุ่มละสิบนะคะ จะสามารถแบ่งได้กี่กลุ่มนะคะ แบ่งได้ทั้งหมดหนึ่งกลุ่มนะคะ เพราะมีดินสอสิบแท่งต้องการแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสิบแท่งก็จะได้หนึ่งกลุ่ม สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบ หารด้วยสิบ เท่ากับหนึ่งนะคะ แบบนี้เป็นการหารลงตัวค่ะ การแบ่งกลุ่มดินสอต่างๆนะคะ เป็นการแสดงตัวประกอบนะคะ มีดินสอสิบแท่ง ต้องการแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆนะคะ ที่สามารถหารกันได้แล้วลงตัวนะคะ จะเขียนได้ว่าตัวประกอบของสิบได้แก่ หนึ่ง สอง ห้า สิบ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของตัวประกอบกันนะคะ ตัวประกอบของจำนวนนับใดๆ คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นแล้วลงตัวนะคะ เหมือนกันที่เราแสดงการแบ่งกลุ่มดินสอเมื่อกี้เลยนะคะ เราสามารถแบ่งดินสอเป็นกลุ่มต่างๆ ที่สามารถแบ่งกันได้แล้วลงตัวนะคะ จะมีแบ่งได้หนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มละสิบแท่ง แบ่งได้สองกลุ่มคือกลุ่มละห้าแท่งนะคะ แบ่งได้ห้ากลุ่มคือกลุ่มละสองแท่ง และแบ่งได้สิบกลุ่มคือกลุ่มละหนึ่งแท่งนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนรู้จักตัวประกอบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะ มีตัวเลขขึ้นมาให้สองชุดนะคะ ชุดที่หนึ่งคือ สิบสอง หาร สอง ชุดที่สองคือ ยี่สิบสี่ หาร แปด นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่า สิบสอง หาร สอง เนี่ย หารกันแล้วได้อะไรนะคะ สิบสอง หาร สอง เท่ากับ หก นะคะ ถ้าหารกันแล้วลงตัวแบบนี้ไม่มีเศษนะคะ จะเป็นการหารลงตัวค่ะ เราก็จะบอกได้ว่า สอง เป็นตัวประกอบของ สิบสอง เพราะหารกันแล้วลงตัวค่ะ มาดูต่อกันนะคะ ยี่สิบสี่ หาร แปด จะสามารถหารกันได้หรือไม่นะคะ ยี่สิบสี่ หาร แปด เท่ากับ สาม ถ้าหารกันแล้วไม่มีเศษแบบนี้นะคะ เป็นการหารลงตัวค่ะ ดังนั้น แปด เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ เพราะหารกันแล้วลงตัวนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ มีตัวเลขสองชุดเหมือนเดิมเลยค่ะ มี สามสิบสี่ หารด้วย หก และ สี่สิบแปด หารด้วย เจ็ด นะคะ มาดูตัวเลขชุดแรกกันเลยนะคะ สามสิบสี่ หารด้วย หก นะคะ เท่ากับ ห้า เศษ สี่ นะคะ อ่า นักเรียนเห็นเศษไหมคะ ถ้าหารกันแล้วมีเศษแบบนี้นะคะ จะเป็นการหารไม่ลงตัวนะคะ ดังนั้น หก ไม่เป็นตัวประกอบของ สามสิบสี่ เพราะหารกันแล้วไม่ลงตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขชุดต่อไปกันเลยค่ะ สี่สิบแปด หารด้วย เจ็ด หารกันแล้วได้เท่ากับ หก เศษ หก นะคะ ถ้ามีเศษแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นการหารไม่ลงตัวนะคะ ดังนั้น เจ็ด ไม่เป็นตัวประกอบของ สี่สิบแปด นะคะ เพราะหารกันแล้วไม่ลงตัวค่ะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ เขาบอกว่า เจ็ด เป็นตัวประกอบของจำนวนใดนะคะ แล้วก็มีตัวเลขขึ้นมาให้เรานะคะ มาดูกันว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะคะ มี เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบแปด สี่สิบเก้า และ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ สิ่งที่เขาให้เราหานะคะ เขาให้เราดูว่า เจ็ด เป็นตัวประกอบของจำนวนใดบ้างนะคะ ก็คือเราสามารถนำเจ็ดไปหารจำนวนใดแล้วจำนวนนั้นไม่มีเศษนะคะ มาดูตัวแรกกันเลยค่ะ เจ็ดหารเจ็ดลงตัวไหมคะ เจ็ดหารเจ็ดได้ลงตัวพอดีนะคะ แล้วมาดูกันต่ออีกนะคะ เจ็ดหารสิบสี่ลงตัวไหมคะ เจ็ดหารสิบสี่ได้ลงตัวเหมือนกันนะคะ แล้วเจ็ดหารยี่สิบลงตัวไหมคะ เจ็ดหารยี่สิบไม่ลงตัวนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปกันแบบเร็วๆเลย เจ็ดหารสิบไม่ลงตัวนะคะ เจ็ดหารยี่สิบแปดลงตัว เจ็ดหารสี่สิบเก้าลงตัว เจ็ดหารเจ็ดสิบเจ็ดลงตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ็ดเป็นตัวประกอบของจำนวนใดบ้าง เจ็ดเป็นตัวประกอบของ เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบแปด สี่สิบเก้า และ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ในตัวเลขชุดนี้นะคะ มีอยู่สองจำนวนที่เจ็ดไม่ได้เป็นตัวประกอบนะคะ ก็คือ สิบ และ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเริ่มเข้าใจการหาตัวประกอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ มาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ คำสั่งแบบฝึกหัดปฏิบัติตามข้อกำหนด ข้อที่หนึ่ง เลือกจำนวนที่มีสองเป็นตัวประกอบนะคะ ให้นักเรียนดูตัวเลขบนปีกของผีเสื้อนะคะ ว่าจำนวนใดที่สองนำไปหารแล้วลงตัวนะคะ เดี๋ยวให้เวลานักเรียนทำนะคะ ทำได้ไหมคะนักเรียน อ่า เดี๋ยวเรามาดูเฉลยข้อแรกไปพร้อมกันนะคะ เฉลยนะคะ ตัวที่มีสองเป็นตัวประกอบได้แก่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง และ ยี่สิบ ค่ะ มาดูข้อที่สองต่อกันเลยนะคะ เลือกจำนวนที่มีห้าเป็นตัวประกอบ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นักเรียนหาตัวที่นำห้าไปหารแล้วลงตัวนะคะ ตัวนั้นห้าจะเป็นตัวประกอบของจำนวนนั้นนะคะ นักเรียนทำได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ เฉลยนะคะ ตัวที่มีห้าเป็นตัวประกอบนะคะ ได้แก่ ห้า สามสิบห้า หกสิบห้า แปดสิบ เก้าสิบห้า และ หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ มาดูแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สาม เลือกจำนวนที่มีสี่เป็นตัวประกอบนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นักเรียนดูว่าเมื่อนำสี่ไปหารจำนวนใดแล้ว สามารถหารกันได้ลงตัวนะคะ ทำได้ไหมคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ เฉลยนะคะ จำนวนที่สี่เป็นตัวประกอบนะคะ ได้แก่ สี่ แปด สิบหก ยี่สิบ สี่สิบสี่ และ หกสิบสี่ ค่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เลือกจำนวนที่มีสิบเป็นตัวประกอบนะคะ ทำกันได้ไหมเอ่ย มาดูเฉลยกันนะคะ เฉลย ตัวที่มีสิบเป็นตัวประกอบได้แก่ สิบ ยี่สิบ และ หนึ่งพัน นะคะ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่มาตั้งใจเรียนกับครูนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ข้อมูลที่ขึ้นทางหน้าจอเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ